ได้บ่ระดับ
ถึกมองน้ำแห้งหมด <laughs> วานลงมันก็ใส่ดึงเลย
จ้าเนี่ยแน่ สองข้างตีนเนี่ยตื้อ ไปไปเลย เดี๋ยวตั้งใหม่
ทำได้ถ่ายหมองใหม่เฮา ยังมีเวลาอีกเป็นเดือนครับนี่ จนกว่าน้ำที่ท่วมเบิดสุดแล้วครับ จังสิบ่ได้มาถ่าย ทีมเซียนแห
โอ้ยบอกว่าเงาไปที่กระสอบเพื่อน
ฮัดชัยมาเลย <laughs> ลืมซื้อ ซื้อเก่ากะล่วงพญายฝนครับพี่น้องครับ <laughs> ล่วงพญายทุย เฮ้ยมาแล้วเห็นแต่เทิงพี่บาทนี่มึงโอ้โถ โอ้ย ตัวบักไงเลยบาทนี่ โอ้ย พูดทั้งลมเป็นปุ่มครับพี่น้องครับ อ้าวโถ โอ้ย พูดทั้งลมเป็น